สวัสดีครับวันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับต้องมาทำภารกิจปราบสัตว์ยักษ์โอ้โหนี่มันก็อดซิลล่าพลังนิวเคลียร์
ใช่
โอ้โหตัวมันใหญ่มาก
พี่รีบเลยดิมจะตายแล้วเนี่ย
โอ้โหมันตี นี่เราหายจากภารกิจไปนานกลับมาอีกทีเราเจอตัวที่โหดที่สุดเลยนะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยเราจะสู้มันได้หรือเปล่า
โอ้ยดูหางมันดิ
ดีมอยู่ไหน
เนี่ยมันพ่นไฟเขียวใส่ดิมอ้ยู่เนี่ย
โอ ยมันตดทางปากได้ด้วยตัวนี้
มันไม่ใช่มันพ่นน้ำเขียว
อ๋อมันพ่นน้ำเขียว
เออ
นี่มันคือกอซิลล่าแฟนต้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
ฟันมันเขียวด้วยอ่ะพี่
ไอตัวนี้มันโหดเหลือเกินยิงมันจนกระสุนหมดนี่ปืนจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ยยังยิงมันไม่ตายเลย โอ
โอ้้ท่าตวัดหางมันเท่มากโอ้พ่นน้ำเขียวใส่ดิมอีกแล้ว
โหมันปล่อยตดทางปากอีกแล้วมันปล่อยตดทางปากอีกแล้วโอ้ย
เหม็นน่ะตดอ่ะ
ตดมันไกลมากโอ้นี่พี่เจอเด็กแล้วโอ้
มันพ่นน้ำเขียว
ยอุ้ย อุ้ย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 
ก็อดซิลล่าพลังน้ำเขียว
พี่มองอะไรไม่เห็นเลยอะเอ้าเลือดพี่นี่ประมาณ 1,980,000 นะครับ
โอ้โห
โอ้ถ้าไม่ได้ไปกินเลือดมาขนาดนี้บอกเลยว่าสู้มันไม่ได้ไอ้ตัวนี้มันโหดมากแล้วตอนนี้นะครับถ้ามองดูไปรอบๆเนี่ยจะเห็นว่าบ้านเมืองนี่ถูกถล่มหมดแล้วนะครับตอนนี้บ้านเมืองอันสงบสุขนะครับถูกไอ้เจ้าตัวนี้ตัวเดียวนะครับทำลายจนราบเป็นหน้ากองแบบนี้โอ้นี่มันโหดกว่า
ใช่
SCP หรือว่าเทเวอร์เฮนเดอร์สันทุกตัวเลยเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
เพราะไอ้ตัวนี้มันคือก็อดซิลล่าพลังน้ำเขียว
แล้วเราจะจัดการมันได้ไหมเนี่ยมันตดไม่หยุดเลยมันตดทางปาก
อ้าย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โห
มันไม่ได้เขียวแค่ตัวนะฟันมันยังเขียวเลยโอ้
ว้าว ว้าว
my god
เฮ้ยเป็นไงบ้างดิม
ดิมจะตายแล้วอ่ะ
รอดไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเหยียบเกือบเหยียบขาพี่
มันดิมโดนมันโจมตีระยะประชิดเลยทำไมพี่ไม่มาช่วยดิมมั่งอ่ะ
ยิงมัน ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆมันต้องตายสักวันไม่ปีนี้ก็ปีหน้าแหละต้องขอบคุณพี่ดีมเลยที่คอยล่อมันให้นี่พี่แทบไม่เสียเลือดอะไรเลยเนี่ย
โอ้ยดิมไม่สู้แล้วนะดิมว่าดิมกลับบ้านดีกว่าเจอกันที่บ้านแล้วพี่ดิมว่าดิมไม่รอดแน่
ไม่มีบ้านให้ไปแล้วตอนนี้บ้านเมืองถล่มหมดแล้วเราไม่มีบ้านอยู่กันแล้วโอ้ยมันจะเหยียบหัวพี่แล้วโอ้โห
ดิมว่าเราสู้มันยังไงก็แพ้แน่เลยอะพี่
ตัวมันใหญ่มากมีอยู่ทางเดียวถ้าเราไม่ฆ่ามันเราก็ต้องตายโอ้โหมันต่อยพี่ปิวเลยโอ้ยโอ้โหมันตบพี่ปิวนี่เลย
โอ้ยถ้ากระโดดอย่างเท่มันกระโดดปีนก้อนหินด้วยมันกำลังจะกระโดดใส่ดิม
โอ้โห
ว้ายช่วยด้วย
โอ้ยนี่เราสู้กับมันมานานมากเลยเนี่ยมันก็ไม่ตายสักที
โอ้ย
เฮ้ยทำไงดีเนี่ยเอ้า
อ้าว
เฮ้ยเห็นเลยเลือดกระจาย
เอ้ ย มันงับดิมไปแล
โอ้ดีมโดนมันกิน้มาแล้วเนี่ย
ว โอ้โหพี่ตอนนี้ดิมอยู่ในลำไส้ใหญ่ของมันแล้วดิมว่าท้องมันก็กลวงๆอยู่นะสงสัยมันคงหิวมากอะ
โอ้โหนี่ตายแล้วยังคุยกับพี่ได้ด้วยเนี่ย
พี่ลองเข้ามาดูสิลำไส้ใหญ่มันน่ะดูดิ
ไม่เอาเข้าไปอยู่คนเดียว โอ้ตอนนี้พี่ต้องบู๊กับมันแล้ว โอ้โห ว้าวตัวมันใหญ่มาก
พี่จัดการมันเลย
เฮ้ย นี่พี่ยิงมันจนกระสุนพี่หมดเลยเนี่ย โอ้ยกระสุนเป็นเกือบพันนัด ยิงหมดไปแล้วมันยังไม่ตายเลยเนี่ยเฮ้ย
กระสุนหมดต้องทำไงอ่ะ
ดีม พี่ว่านะก่อนที่เราจะมาหามันเนี่ยจริงเราก็มีอาวุธลับกันมาอยู่นะแต่ยังไม่อยากใช้ไงเพราะมันเป็นอาวุธที่รุนแรงมาก
ดิมว่านะตอนนี้พี่รีบเอามาใช้ก่อนเถอะก่อนที่บ้านเมืองจะหมดเนี่ยดิมน่าจะ
ยังไงก็ต้องใช้แล้วแหละอาวุธลับสุดยอดของพวกเรา
ดิม เฮ้ยมันดักรอดิมอยู่หน้าปากซอย
<laughs> เดี๋ยว ซอยอะไรอ่ะ
เนี่ย มันดักรอดิมอ่ะ
เอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วต้องเอาอาวุธลับออกมาใช้แล้วนี่ดิม
ฮะ
อาวุธลับนิวเคลียร์ที่พวกเราเตรียมมาแต่ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจใช้อาวุธลับเนี่ยบอกเลยนะว่าแม้แต่พวกเราอ่ะก็เอาชีวิตรอดไม่ได้เหมือนกัน
ไป
ถ้างั้นเราต้องยอมสละชีวิตเพื่อช่วยโลกใบนี้ไว้ให้ได้
จัดการมาเลยพี่
ทำใจนะดิม
ดิมแอบอยู่ในหลังเพลิงไฟมันคงไม่เห็นดิมหรอก
โอเคพร้อมนะ1 2 3ยิงไปแล้วระเบิดตอร์ปิโดนิวเคลียร์ เฮ้ย
ไหนระเบิดอะ
อ้าว
พี
เฮ้ยอย่าบ่อกนะว่าระเบิดด้านโอ้โห เฮ้ยดีม
หืม
นี่พวกเราอยู่กันที่ไหนเนี่ย
เออนั่นดิพี่
เฮ้ยโอ้โห ทำไมสูงขนาดเนี้ยนี่มันสูงมากเลยนะเนี่ยเรามองไม่เห็นพื้นเลยอะโอ้โห
สูง ใช่
เราทำอะไรมาเนี่ยเราถึงได้มาอยู่ที่นี่
ก็เมื่อกี้ไงพี่อะยิงอาวุธลับของพี่อะใส่ก็อดซิลล่าแล้วก็มาอยู่ที่นี่เลย
อ๋อใช่ เรายิงระเบิดนิวเคลียร์ไปแล้วทำให้ก็อดซิลล่าตัวนั้นตาย
ใช่ แล้วเราก็ตายด้วยเหรอเนี่ย
ใช่เราต้องยอมสละชีพเพื่อช่วยเมืองไว้ไม่งั้นเนี่ยก็อดซิลล่ามันถล่มโลกแน่เลย
โอ้โห
ไอ้ตัวนั้นมันไม่มีทางปราบได้แล้วนอกจากใช้อาวุธนิวเคลียร์อัดกับมันแสดงว่าตอนนี้พวกเราสองคนก็ได้มาอยู่ในเมืองปรโลกแล้วสิ
ฮะเราลองไปเดินดูรอบๆไหมพี่เผื่อจะมีใครอยู่
เอ้ยทำไมไปยืนฝังกำแพงได้ด้วยอะ
เฮ้ยได้เหรอ
<laughs> ดูดิ
เฮ้ยสวัสดีเราคือแมวเฝ้าวัดเอาไม่ใช่
<laughs> แมวเฝ้าวัด โอ้โหช่างต่ำต้อยเหลือเกินลองเดินไปดูข้างในกันดิม
อืมไปสิ
โอ้
ไหนอะมีใครมั่งอะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยใครอะน่ากลัวเฮ้ยพี่แอบมองก่อนอย่าจ้องตาเขา
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหตัวอะไรอะหน้ามันหัวกะโหลกเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันผีหัวกะโหลกหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ย พวกเจ้าที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะจงมาที่นี่ เฮ้ยดิม
ฮะ
ผีกระดูกตัวนั้นเขาเรียกเราด้วยอะเฮ้ย
เฮ้ย
เขาบอกให้เราไปหาเขาตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยพี่ไปก่อนดิเดี๋ยวดิมรอตรงนี้แหละ
เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาตอนพี่ตายแล้วพี่ก็ยังกลัวตายอยู่เนี่ยพี่ไม่อยากจะตายซ้ำอีกรอบเขาเรียกเราไปทำไมอะ
เขาเรียกเราไปรับตังค์เปล่า
เฮ้ยฮะ
เราเป็นฮีโร่ไง
อ๋อนี่เราขึ้นมารับแบงก์กงเต็กถึงสวรรค์เลยเหรอ
<laughs> เอางี้เดี๋ยวดิมไปก่อนก้าวหนึ่งแล้วพี่ตามดิมมานะดิมนำเองก็ได้
ดิมนำไปก้าวหนึ่งแล้วพี่วิ่งไปเลยใช่ไหม <laughs> โอเคไป1 2 3ไปด้วยกันนี่แหละ
มา
สวัสดีครับท่าน ท่านวิญญาณหัวกะโหลกไม่ทราบว่าท่านเรียกพวกเรามาทำไมครับ
เจ้ารู้หรือไม่ว่าที่แห่งนี้คือสถานที่ใด
จะไปรู้ได้ไงครับคือ
ก็เพิ่งมาครั้งแรกอะค่ะ
ใช่เพิ่งมาครั้งแรกครับไม่เคยมาเที่ยวแถวนี้เลย <laughs> เออถ้ายังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับว่าแต่ว่ามีทางให้เราลงไปข้างล่างหรือเปล่าเนี่ย
เออยังไงก็ช่วยแนะนำหน่อยเนาะ <laughs> เออ มี แผนที่ไหมคะ
รู้สึกข้างบนนี้มันสูงมากเลยอะพวกเราใจคอไม่ค่อยดีเลย
อืม ใช่
พวกเจ้ายังจะตลกกันได้อีกเหรอ เจ้าไม่รู้สินะว่าที่แห่งนี้เป็นสถานที่ของคนที่ตายไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ตอกย้ำจริงๆว่าพวกเราตายไปแล้วเหรอเนี่ย
เออเสียใจอ่ะ
อย่าบอกนะครับว่าที่เนี่ยคือสถานที่ที่เป็นดินแดนแห่งปรโลกใช่ไหมครับเนี่ย
ถูกแล้ว ที่นี่คือดินแดนแห่งปรโลก เป็นดินแดนที่จะตัดสินว่าพวกเจ้าจะได้ไปนรกหรือไปสวรรค์ และข้าคือเทพเดชเทพเจ้าแห่งความตาย เป็นยมทูตที่จะส่งพวกเจ้าไปยังอีกภพภูมิหนึ่ง
โหดิม
เออ
เฮ้ยนี่เรามาเจอกับเทพเดชเลยเนี่ยโอ้ยนึกว่าเรามาเจอกับเทพเจ้าวงล็อกโอ้โหเสียงท่านแหบขนาดนี้นี่บนปรโลกนี่ไม่มียาอมให้ท่านอมสักเม็ดเลยเนี่ย
เจ้ายังจะมาตลกกันได้อีกเหรอ เจ้าคิดว่าพวกเจ้าจะได้ไปนรกหรือไปสวรรค์กันล่ะ
จากที่พวกเราสองคนได้ช่วยโลกไว้พวกเราคิดว่าพวกเราน่าจะได้ไปสวรรค์นะคะ
ใช่แล้วครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราช่วยปราบสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ไว้เราช่วยโลกเอาไว้นะครับว่าแต่ไอตัวก็อดซิลล่าที่เราปราบมันไปเมื่อกี้มันได้ขึ้นสวรรค์หรือว่าลงนรกครับท่าน
เจ้าปีศาจก็อดซิลล่าตัวนั้นน่ะเหรอ มันไปรอพวกเจ้าที่นรกแล้วล่ะ
อ๋อมันไปรอพวกเราอยู่ในนรกนะดีมเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ฮะนี่พวกเราต้องตกนรกเหมือนก็อดซิลล่าตัวนั้นเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว เพราะตอนที่พวกเจ้าใช้ระเบิดนิวเคลียร์ เจ้าดันระเบิดไปโดนรังมดด้วยรังหนึ่ง มันจึงเป็นบาปกรรมที่ทำให้พวกเจ้าต้องตกนรกยังไงล่ะ
อะไรนะนี่พวกเราสองคนอุตส่าห์ช่วยโลกแต่ต้องกลับมาตกนรกเพราะว่ารังมดรังเดียวเนี่ยนะ
โอ้โหนี่มันหาเรื่องกันชัดๆเลยนี่หว่าครับท่านเทพ
ไม่ยุติธรรมเลย
พวกเจ้าคงไม่รู้ตัวสินะ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้พวกเจ้าต้องตกนรก
ฮะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรครับท่าน
ก็เรื่องที่พวกเจ้าห่างหายไปนานไม่ยอมทำคลิปให้เด็กๆดูยังไงล่ะ รู้ไหมว่าเด็กๆก็เฝ้าดูช่อง DZ FamZ มานานเกือบเดือน ไม่มีคลิปใหม่ลงเลย เป็นบาปกรรมที่ทำให้พวกเจ้าต้องตกนรกในครั้งนี้
ความผิดนี้ไม่เกี่ยวกับพี่ดีมเลยนะความผิดเนี้ยเป็นของพ่อภูเลยต้องยกให้พ่อภูเลย
อ้าวเฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ก็เพราะพี่นั่นแหละขี้เกียจไม่ยอมทำคลิป
โอ้โห พอพี่ไม่ทำดีมก็ไม่ทำเหมือนกันน่ะ
ก็ดีมไปอยู่ช่อง DING DONG DAD ไง
โอ้โหงานพี่ก็เยอะอยู่แล้ว2ช่องนั้นน่ะทั้งช่อง DING DONG DAD ช่องแกนนี่แอนคิสเนี่ยโอ้ยไม่มีเวลาว่างมาทำช่อง DZ FamZ เลยอะเอาไงดีเนี่ยเฮ้ยท่านเทพเดชจะส่งพวกเราไปลงนรกแล้วว่าโอ้
ไม่นะ
พวกเจ้าทั้งสองคนเลิกเถียงกันได้แล้ว บาปที่พวกเจ้าได้ฆ่ามดไปหนึ่งรังและบาปความขี้เกียจที่พวกเจ้าไม่ยอมทำคลิปลงช่อง DZ FamZ เลยด้วยบาปกรรมทั้งสองอันนี้ข้าจะส่งพวกเจ้าไปลงนรก
เอ้ย
ไม่นะ
ไม่นะพวกเราไม่อยากตกนรกเอ้ยพวกเราเป็นคนดีนะครับท่านเทพเอ้
ไม่นะ
ย เฮ้ย เฮ้ย ดีม
เฮ้ย
นี่เรา โอ้ my god นี่พวกเราตกนรกกันจริงๆเหรอเนี่ย
ไม
โอ้โห นี่มันดินแดนแห่งนรก
่
เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป แล้วพวกเราสองคนจะสามารถหนีรอดออกมาจากนรกได้หรือไม่ ไว้ไปติดตามชมพวกเรากันในคลิปต่อไปกันนะครับ